เริ่มเลยนะครับพลุสะพานพุทธ วิจิตรเจ้าพระยา สะพานพุทธนะครับหลังจากที่ จัดงานมาหลายวันไม่ได้มีพลุนะครับ ช่วงนี้มี การจุดพลุแล้วนะครับ ศุกร์ เสาร์นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้องต้องดูโปรแกรมอีกทีนะครับ เมื่อช่วงต้น งานนี้จะมีการ แสดงโดรนนะครับ ไม่ได้จุดพลุเพื่อความ ถวาย ความอาลัย สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับแต่ช่วงหลังนี้มีพลุเลยครับชมกันยาวๆเลยครับ สวยงามมาก ขึ้นมาถ่ายให้ชมบน หลังคาเลยนะครับหลังคาตึกนะครับ บรรยากาศกรุงเทพสวยมาก ที่เห็นไปตึกสูงๆตรงนั้นจะเป็นตึกสูงสุดของประเทศไทยนะครับ ตึกแมกโนเลีย ใกล้ๆกับ ไอคอนสยามนะครับสองตึกอันดับหนึ่งกับอันดับหกนะครับ บรรยากาศสวยครับกรุงเทพมหานครดูครับให้ชมบรรยากาศ มีการแสดงหลายจุดนะครับเมื่อตรงตรงนู้นก็จะจะมี ตรงวัดกัลยาแล้วก็ วัดอรุณนะครับการแสดงหลายจุดงานวิจิตรเจ้าพระยานะครับ แถวสะพานพระรามแปดก็มีแล้วก็ไอคอนสยาม ใคร มีโอกาส อยู่ใกล้ๆก็ไปชมกันได้นะครับพลุนี่ก็จะมี ศุกร์เสาร์ อาทิตย์ประมาณเนี้ย งานนี้จะมีถึงวันที่ยี่สิบสาม ธันวาคมเลยนะครับ ก็ สามารถรับชมกันได้ถ้า ไม่มีโอกาสมาชมก็ ชมจากช่องนี้ได้นะครับจะถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เป็นพลุคืนวันที่ หกนะครับ หลังจากมีวันแรก วันที่ห้าธันวาวันพ่อนะครับแล้ววันนี้วันที่สองนะครับก็มา ถ่ายให้ชมกันนะครับ ชอบก็กด แชร์กดติดตามไว้นะครับแล้วจะได้ชมกันอีกในคืนต่อๆไปนะครับ